สอนเล่นกิจ Anniversary เอฟ ซี Mobile ให้เสียงภาษาไทยโดย ZatheKoGaming ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับ ก็ต้องจอนชาวไร่นะครับผมร้านเติมเกมนะครับ เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมถูกที่สุดในเซิร์ฟแล้วก็ว่าได้นะครับผมมีไม่ใช่แค่ เอฟ ซี Mobile นะครับมีหลาย ๆ เกมเยอะแยะมากมายนะครับผมที่สำคัญนะครับผมปลอดภัยนะครับ เปิดบริการมายาวนานกว่า สิบ ปีนะครับผม เพจแท้ผู้ติดตาม เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ ใครที่เล่น เอฟ ซี Mobile ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ ขอบคุณครับ อ่ะก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะมานะครับ แนะนำกิจใหม่นะครับ กิจใหม่อันนี้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ผมไม่ยากเลยนะครับ กิจใหม่นะครับ รับอย่างเดียวแจกอย่างเดียวนะครับ ผมมันสำคัญที่หน้านี้นะครับ อ่าหน้านี้นะเราก็ต้องมาเอาแต้มนะครับแลกแต้มนะครับ ให้เท่ากันนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกนะครับ รูปทรงต่างๆนะครับ ให้ครบจำนวนนะครับ แล้วถามว่าแต้มนะครับ แต้มเอามาจากตรงไหนนะครับ แต้มเอามาจากตรงนี้ครับผมเอามาจากการเล่นกิจตรงนี้นะครับอ่าเพื่อที่จะเอามาเอาโลโก้จากตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาสุ่มแต้มนะครับ ให้แต้มมันเท่ากันเพื่อเราที่จะได้กดรับของนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็แลกแต้มนะครับแลกแต้มไปเรื่อยๆนะครับผมแลกแต้มเพื่อที่จะให้แต้มนะครับ เท่ากันทั้งสามอันนะครับ ตอนนี้ของพี่นะครับ อันแรกครบแล้วนะครับ อันนี้เป็นอันที่สองนะครับ เราก็มาแลกแต้มอันที่สองนะครับ อ่าอ่าตอนนี้แต้มก็เท่ากันนะครับ เราก็มากดรับได้เลยครับผม อันนี้จะได้เป็นโลโก้นะครับสะสมโลโก้ไปเรื่อยๆนะครับ จนเต็มนะครับ จะได้รับของรางวัล มีแค่นี้จริงๆนะครับ กิจนี้นะครับ ที่เหลือแจกมาเลยครับ หน้าโปรโมชั่นก็แจกอีกตามเคยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับผม หน้าโปรโมชั่นนี้นะครับ มีของดีอยู่นะครับ คือ สามพันห้าร้อย เพชรนะครับผม อ่า แล้วก็ สี่ร้อย เอฟ ซี นะครับ ซึ่งจะถูกกว่าในร้านค้านะครับเราสุ่มแค่หา สามพันห้าร้อย เพชรเป็นอันพอครับผม บางทีนะครับจะเปิดมาเป็นตัวขายได้ด้วยนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นตัวขายไม่ได้นะครับ ใครดวงดีดวงไม่ดีก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนแล้วครับผม อ่าแล้วไปหน้าสุดท้ายครับ หน้านี้นะครับก็จะเป็นการแจกอีกตามเคยครับ ก็กดรับของไปเรื่อยๆนะครับ ครบ สิบห้า ครั้ง สิบ ครั้งก็จะได้รับของนะครับ ใครชอบคลิปดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ